สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เป็นตัว charger นะครับที่ผมจะเอามาชาร์จตัวลิเธียมไอออนแบตเตอรี่ของผมนะครับ โดยผมของผมเนี่ยมีเป็น หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ อยู่นะครับ ก็จะเห็นว่าที่กล่องเนี่ยจะเขียนว่า compatible นะครับกับ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ ไซส์ยอดนิยมของเรานะครับ แล้วก็ compat กับไซส์ หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดร้อย ด้วยนะครับ ชาร์จผ่าน usb นะครับ ไฟไหลที่ สอง แอมป์นะครับ อันนี้ก็สาเหตุที่ซื้อเนี่ยเพราะว่าตัวชาร์จที่มันแถมมาตอนซื้อไฟฉายตอนนั้นเนี่ยเสียบกับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ แล้วก็ระเบิดไปเลยนะครับ ก็เลยซื้อนี้มานะครับ ชาร์จกับ เอ่อ usb นะครับ แต่มันมาจากเซินเจิ้นนะ คุณมั่นใจหรือเปล่า แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยของมันก็มีคุณภาพเยอะ แต่อันนี้เนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะมีคุณภาพเท่าไหร่นะครับ ราคาประมาณ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเอง ลองแกะออกมาเนี่ยก็เรียกว่าน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็งานเนี่ยไม่มีความประณีตเลยนะครับ มีร่องรอยเต็มไปหมดเลยนะครับ พลาสติกก็กองแก๊งนะครับ ดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่ มันจะระเบิดอีกไหมครับเนี่ย ของแบบนี้นะครับ ไม่ควรชาร์จทิ้งไว้ตอนที่เราไม่อยู่บ้านนะครับ มีความเสี่ยงทำให้เกิดไฟไหม้ได้นะครับ คือที่ผมจะใช้เนี่ยคือผมมีถ่าน หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ แบบนี้แหละ แล้วก็จะเอามาชาร์จนะครับ แต่ที่ชาร์จเดิมมันระเบิด แล้วก็ตัวที่อยู่กับตะเกียงเนี่ยนะครับ มันก็ที่ชาร์จของตะเกียงก็มีปัญหานะครับ ก็เลยหาเจ้านี้มา เจ้านี้มาใช้นะครับ พอดีว่ามันเสียบกับ usb ได้นะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะปลอดภัยกว่า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ตรงๆนะครับ เดี๋ยวจะลองชาร์จดูครับ เราสามารถชาร์จได้พร้อมกัน สอง อ่า เขาเรียกว่าอะไร สองฐานพร้อมกันแบบนี้นะครับ นี่ สองก้อนนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเรามาดู status กันนะครับ ว่าไอ้ขาวๆข้างบนเนี่ยมันจะมีไฟเปลี่ยนสีอะไรต่างๆหรือเปล่านะครับ ผมก็ลองมาเสียบกับตัว usb charger ที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับ ที่ก็ไม่รู้ว่า เอ่อ มันยี่ห้ออะไรแล้วก็ได้มาจากไหนนะครับ ลองเสียบดูนะครับ ก็พบว่านี่นะครับ มันจะมีไฟ status ขึ้นด้วยนะครับ เป็นสีแดง ฝั่งของ charger เนี่ยก็ระบุว่ากำลัง charging นะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอผมใช้ไปสักพักเนี่ย ไอ้ usb charger สีขาวเนี่ยมันระเบิดครับ ดีนะผมนั่งอยู่ด้วย คัทเอาท์นะครับ เบเกอร์ตัดที่บ้านเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อเตือนใจนะครับว่าของแบบนี้เนี่ยเราต้องระวัง นี่ขึ้นเป็นฟูเฉยเลยนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยพอผมเอาไปต่อต่อตรงนะครับกับ usb ปกตินะครับ ก็ชาร์จไปได้สักพักก็ขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับ